เรื่องราวเริ่มต้นที่กรุงเทพเมื่อซูเด็กสาวชาวเมียนมาวัย10 ขวบ ที่เป็นลูกบุญธรรมของสามีภรรยาคู่หนึ่ง ลินกับแอด สามีชาวพม่า ทั้งคู่แต่งงานกันและมีลูกไม่ได้ เลยตัดสินใจรับซูมาเลี้ยงเป็นลูก ครอบครัวต้องย้ายจากเมืองหลวงไปอยู่บ้านหลังเก่าแก่ในชนบทพม่า เป็นบ้านทรงโบราณที่แอดได้รับเป็นมรดกจากแม่ของเขา ซึ่งเพิ่งเสียไป บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศวังเวงและของโบราณ โดยเฉพาะกล้องถ่ายภาพเก่าๆ และรูปถ่ายขาวดำของเด็กๆ มากมายทั่วบ้าน วันแรกที่เข้าบ้าน ลินก็รู้สึกไม่ชอบใจเอาซะเลย เพราะบ้านทั้งเก่า เงียบและดูน่ากลัว ซูเองก็เป็นเด็กเงียบไม่ค่อยยอมพูดมากนัก เธอสนใจแต่กล้องถ่ายรูปตัวหนึ่งที่พบในห้องใต้หลังคา พร้อมกับรูปถ่ายเด็กๆ มากมายในสมัยโบราณ ไม่นานเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น ของในบ้านขยับเอง เสียงฝีเท้าตอนดึก รูปเด็กในกรอบดูเหมือนเปลี่ยนสีหน้าไปทีละนิด หลังจากได้กล้องเก่ามาใช้ ซูเริ่มถ่ายรูปของเล่น รูปคนในบ้านและรูปตัวเอง แต่ไม่นานพฤติกรรมของซูก็เริ่มเปลี่ยนไป เธอเริ่มพูดมากขึ้น แต่คำที่พูดออกมานั้นแปลก เหมือนใช้คำศัพท์โบราณ เธอเริ่มมีเพื่อนในจินตนาการ และมักจะพูดว่า แม่ของหนูจะมารับ ทำให้ลินรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้น วันหนึ่ง ลินถ่ายรูปครอบครัวด้วยกล้องตัวนั้น แล้วเมื่อเอารูปออกมาดู ปรากฏว่ามีเงาของผู้หญิงผมยาวในชุดพม่าโบราณ ยืนอยู่ด้านหลังซู ลินเริ่มค้นหาประวัติบ้านหลังนี้ และพบว่าที่นี่เคยเป็นบ้านพักเด็กกำพร้าสมัยอาณานิคมอังกฤษในพม่า เด็กหลายคนเสียชีวิตด้วยโรคระบาด และมีข่าวลือว่า วิญญาณของแม่ที่ตายจากลูกยังวนเวียนอยู่ที่นี่ ลินเริ่มสงสัยว่าซูอาจไม่ใช่เด็ก